สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านผมก็ชมฟูมทีวีตอนนี้อยู่เกม Minecraft และใครเนี่ย ซึ่งวันนี้ผมเราจะมาเล่น Minecraft Bed War กันนะครับ เนื่องจากผมมันมีเกมเล่นและ War Thunder ก็มากเกินพอแล้วผม ซึ่งคลิปนี้จะเป็นยังไง ก็ไปชมกันในเกมกันได้เลย โอเคคุณผู้ชมมาละ โอเคมา go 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 กูบอกเลยสีเขียวมึงเจอกู เจอกูแน่ คือผมอาจจะเล่นไม่ค่อยคล่องนะ เพราะเนื่องจากมันแหลกไปแหละผมลงสมมติทับแสงด้วย ขี้เกียจลงไปถอนอ๋อผมถอนไม่ทันละ ไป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 เอาดาบเอาดาบเอาดาบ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  Let's go let's go let's go แม่งร่วงไปข้างล่างเลยสัตว์เอ้ย ตรงไหนตรงไหนใกล้สุดตรงไหนใกล้สุดโอเคโอเคโอเคไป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  โอเค let's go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  โอ้ยชิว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  อะไรอ่ะอะไรอ่ะเฮ้ยสีเขียวมันจะไปต่อไปถึงแล้ว มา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  มามามา รอยตกไอ้เหี้ย บ้านมันบ้านมันบ้านมัน อู้หู กดชิปกดชิปกดชิปครบกดชิปไม่ แต่คุณผู้ชมเรียบร้อย โอ้ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่า มามึงมามึงมา เฟี้ยวมากเหรอเฟี้ยวมากเหรอ รอยสีเขียวแตกไปแล้วคุณผู้ชมไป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  โอ้ยวิ่งไม่ทันเลย โคตรชิว ชิวจัดชิวจัด โอ้ยโดน โอ้มันมาโอ้โหเหี้ยแม่งสีเทาแม่งมาพอดีคุณผู้ชม โอ้โหไปเจอกันตาต่อไปครับผม Let's go let's go เกมที่สองเกมที่สองโอ้ยที่กินไหนวะอยู่ตรงนี้โอเค สีไหนอยู่ใกล้เราบ้าง ฝั่งโน้นฝั่งโน้นเราสีส้มโอเคน่าอยู่ ไม่แย่ไม่แย่ ไม่แย่ไม่แย่ โอเคเมื่อกี้ผมแม่งประมาทไงโอ้โห มันมีชุดเกราะแล้วไงเมื่อกี้ ไอ้สีเทานั่นแม่งแขนว่ะ ผมเล่นไม่เก่งด้วยแหละ ผมยังเล่นไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่นะทำทรงไงทำทรงเซียนนะ เขาเรียกว่าทำทรงเซียนอยู่เนาะ ดีกว่าไม่ได้ทำทรงอยู่เนาะ โอ้โหเขาแบบ ถ้าเขามาได้ตรงนั้นนะบอกเลยผมตายหูแน่ อะไรคือสีน้ำเงินโอเค โอเคโอเคโอเคมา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  let's go let's go let's go โอเค ผมได้ผิดละ ผมขอชุดเกราะก่อนผมขอชุดเกราะก่อน เดี๋ยวนะขอชุดเกราะกับดาบเหล็กก่อน ดาบเหล็ก5ดีไหม ดูหลังไว้ดูหลังไว้ กูเสร็จแล้วกูเสร็จแล้วโอเคโอเค let's go let's go let's go สีน้ำเงินเหมือนมันเล่นไม่เป็นหรือเปล่าวะน่ะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไปละกูไปละกู
มาโต้
ตังน้อยตอนนี้ผมต้องชนะแล้ววะ
โยลืม ดังไปเลยข้างมองเลย
ผู้ชมว่าผมไหวกับมันไหม ผมว่าผมไหวไง ผมว่าผมไหว มา 6-1โอ้ยสีมันไปโว้ย กลับแล้วกลับไปเอาดาบไปกลับไปเอาทุกอย่างกลับไปเอาทุกอย่าง ดวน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 อู้เกือบตกเกือบตกเกือบตก ผมว่าผมชิวแล้วผมว่าผมชิวตอนนี้ผมว่าผมชิวละ โอเคโอเคโอเคดวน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  เอ้ย มันก็ เงียบเงียบเถอะไม่ได้คุยอะไรเลยกำลังซีเรียสคุณผู้ชมนี่ แบบนี้ตึงขอ emerald หน่อยจ้ะ อุ้ย emerald ไปก้อน ว่าผมชิลละ โอ้โห ทุกคนแตงเตียกแตงเตียกเหลือแค่ผมแล้ว ผมเก็บ emerald แล้วผมหนีเลยผมเก็บ emerald แล้วผมหนีเลยด่วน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  โอเค โอเค emerald 32อุ้ยผมชิลแล้ว ถ้าผมไม่ตายก่อนนะ โอเคมา นี่เขาตามหลังมาไหมโอเคไม่มี ตอนนี้ต้องเดินแบบชิวๆนะอย่าเพิ่งวิ่งมากโอเคโอเคไปเยี่ยเยี่ยเยี่ยเหลือสีเขียวไอ้สัตว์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 ละสัตว์สัตว์แบบสัตว์จริงๆไอ้เหี้ย งานครับผมละ ถ้ามันตึงนะ ผมจบเลย ถ้ามันตึง เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้กูนะไม่ ไอ้เหี้ยเพชรกูไม่พอไอ้สัตว์ กดไว้ มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ มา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 สู้กันดีกว่ามาสีเขียวมา มามา ว่ามันไม่กล้ากับผมหรอก32เลยวะ เนี่ยผมว่า ผมไหวไง ผมว่าผมไหวไง เออมึงมา อร่อยเลยอร่อยเลยมาดิมาดิมาดิ อร่อยเลยอร่อยเลยมาดิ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  เออมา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  มึงมามึงมามา โอ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้ มามามึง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 มากับกูเนี่ยมึงมากับกูเนี่ยมามา อุ้ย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 กินก่อน มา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  มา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 สีเขียวสีเขียวสีเขียวเหรอนึกว่าซ่ามากอ๋อ โอเคครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามให้ช่อง ForemostandtheTV ของผมด้วยนะครับ ซึ่งเกมมันอาจจะ ดูหล่นถ้อยหน่อยเพราะผมเล่นยังไม่ค่อยเก่งครับผมแต่คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย